เรื่องกฎ แห่ง กรรม จะต้องตอกย้ำจำในใจ ละชั่วทำดี ทำใจให้ใส ชีวิตหลังตายจะได้ไปสู่สวรรค์
เรามาฟัง case study กันเลยจ้า ดีกันหลับตา ฝันเป็นโตเป็นตาตื่นขึ้นมา แล้วก็นำมาไล่ฟังเป็นนิยายปรัมปรากันจ้า วันนี้ก็เป็นตอนที่แปด ของ case study ทีมสุธีธรเนี่ยนะจ๊ะ คำถามข้อที่สาม เพราะเหตุใด ลูกชายต้องมาโดนใส่ร้าย จนเป็นคดีความ และจะแก้ไขได้อย่างไรคะ คำตอบ สำหรับสาเหตุที่ทำให้ลูกชายลูกต้องมาถูกใส่ร้าย จนเป็นคดีความนั้น ทั้งนี้ก็เป็นเพราะเหตุในปัจจุบัน รวมทั้งวิบากกรรมในอดีต เหตุในปัจจุบันที่ณช่วงเวลานั้น ลูกชายของลูกเนี่ยได้ไปคบกับเพื่อนที่เป็นคนพาล แล้วก็ไปติดกระแสโลก แบบวัยรุ่นทั้งหลายนะจ๊ะซึ่งก็เป็นผลทำให้กำลังบุญในตัวของเขาหย่อนลงไป และเมื่อกำลังบุญในตัวลูกชายของลูกหย่อนหรืออ่อนกำลังลงไปแล้วเนี่ย วิบากกรรมเก่าที่ตัวเขาได้เคยทำผิดทำพลาดเอาไว้ ในหลายๆภพหลายชาติก่อนก่อนนู้น ก็พลันได้ช่องตามมาส่งผล เห็นไหมจ๊ะว่าสิ่งที่เราทำไว้แล้วไม่ได้สูญหายไปไหนเลย คอยหาช่องส่งผล มาได้ช่องตอนเนี่ย ตอนที่กำลังบุญในตัวหย่อน เรื่องก็มีอยู่ว่า ในหลายๆภพหลายๆชาติก่อนๆนู้น ลูกชายของลูกเนี่ย ได้เกิดเป็นกุลบุตรสุดหล่อไฮโซ อยู่ในครอบครัวนักธุรกิจที่มีฐานะร่ำรวย โดยลูกชายของลูกในภพชาตินั้น จะมีพี่น้องอยู่ด้วยกันหลายคน อีกทั้งตัวเขายังมีคุณแม่ที่แสนดี ที่รักตัวเขาเป็นอย่างมากอีกด้วย ซึ่งคุณแม่ที่แสนดีตัวเขาในภพชาตินั้นก็ไม่ใช่ใครอื่นไกล เพราะเธอคนนี้ก็คือ ตัวลูกที่ไปเกิดในภพชาตินั้นด้วยนั่นเอง หรือพูดง่ายๆว่าในภพชาตินั้นตัวลูกและลูกชายของลูกได้เกิดเป็นแม่ลูกกันเหมือนอย่างในภพชาติปัจจุบันนี้ โดยตัวลูกในภพชาตินั้น จะเป็นคุณแม่สุดสวย นี่เนาะ ที่มีความคล่องแคล่วเชี่ยวชาญในด้านการค้าขาย และการติดต่อธุรกิจเป็นอย่างมาก คือถ้าเป็นสมัยนี้ก็ต้องเรียกว่า ตัวลูกนั้นเป็นหญิงเก่ง หรือ working woman อ๋อคนหนึ่งเลยทีเดียว เออชีวิตในสังสารวัฏก็อย่างเงี้ยเนาะ ซึ่งตัวลูกในภพชาตินั้นได้ประกอบธุรกิจที่ มีลักษณะคล้ายๆกับพ่อค้าคนกลางในยุคปัจจุบัน กล่าวคือ ตัวลูกจะเป็นผู้ที่เลือกเฟ้นและจัดซื้อสินค้าต่างๆที่มีอยู่ในหมู่บ้านลูก แล้วก็นำไปขายที่ในเมืองหลวง โดยสินค้าที่ตัวลูกส่งไปขายที่เมืองหลวงนั้น จะมีอยู่หลายหมวดหมู่ด้วยกัน อาทิเช่น สินค้าที่เป็นผลิตผลทางการเกษตร หรือสินค้าที่เป็นพวกเครื่องเรือนและเฟอร์นิเจอร์ต่างๆเป็นต้น และด้วยความที่ตัวลูกในภพชาตินั้น เป็น working woman หรือหญิงเก่งที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรู้ความสามารถนี้เอง จึงทำให้ตัวลูกในภพชาตินั้น ต้องวุ่นอยู่กับการทำธุรกิจ และติดต่อซื้อขายสินค้าต่างๆอยู่ตลอดเวลา เมื่อเป็นเช่นนี้จึงทำให้ตัวลูกไม่ค่อยจะมีเวลา ที่จะดูแลลูกๆของตัวเอง ในภพชาตินั้นโดยเฉพาะ ลูกชายตัวลูกซึ่งเป็นคนที่ตัวลูกรักมากเป็นพิเศษ ได้เหตุนี้เองลูกชายตัวลูกในภพชาตินั้น จึงถูกเลี้ยงมาแบบค่อนข้างตามใจนั่นเอง ตามใจลูกเนาะ และในเวลาต่อมาเมื่อ ลูกชายลูกในภพชาตินั้นเติบใหญ่ขึ้น ด้วยความที่ตัวเขาถูกเลี้ยงมาแบบตามใจ กอบกับตัวเขาเองก็มีเวลาว่างค่อนข้างเยอะ เพราะตัวเขายังไม่ได้รับภาระ หน้าที่การงานใดๆจากตัวลูก เมื่อเป็นเช่นนี้จึงทำให้ ลูกชายลูกในภพชาตินั้น พลาดพลั้งไปคบกับเพื่อนที่เป็นคนพาล ที่ชอบเที่ยวเตร่เฮฮาติดเหล้าและการพนันเป็นต้น และด้วยอัธยาศัย ที่ลูกชายลูกในภพชาตินั้นเป็นคนรักเพื่อนพ้อง รักความสนุกสนาน มีน้ำใจ และที่สำคัญคือมีเงิน ให้กับเพื่อนฝูงนี่เอง จึงทำให้ตัวเขาในภพชาตินั้น ถูกยกให้เป็นหัวหน้าใหญ่ประจำแก๊งเลยทีเดียว ประจำก๊วนนั่นเนาะ ซึ่งลูกชายลูกก็มักจะชอบไปเที่ยวเตร่เฮฮากับเพื่อนๆที่เป็นคนพาลกลุ่มนี้อยู่เป็นประจำ จนกระทั่งอยู่มาวันหนึ่ง ในขณะที่ลูกชายลูกและกลุ่มเพื่อนๆที่เป็นคนพาล กำลังเที่ยวชมงานมหรสพประจำปี ที่จัดขึ้นในหมู่บ้านข้างเคียงกันอย่างสนุกสนานอยู่นั้น กลุ่มลูกช้างลูกก็ได้ไปเจอ กับกลุ่มของนักเลงอันธพาล ท้องถิ่นเข้า แล้วการเขม่นกันทางสายตาระหว่างคนทั้งสองกลุ่มก็ได้เริ่มต้นขึ้น จากนั้นคนทั้งสองกลุ่มก็ เริ่ม ปะทะคารม แล้วก็มีปากเสียงกันรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วในสุดการทะเลาะวิวาทกันระหว่างคนทั้งสองกลุ่มก็ได้เกิดขึ้นตามมา โอ้ไม่มีอะไรใหม่ในสังสารวัฏเลยเนาะ ถึงแม้ว่าในตอนนั้น กลุ่มของลูกช้างลูกในภพชาตินั้น จะมีจำนวนคนที่สูสีกับกลุ่มของนักเรียนอันธพาลท้องถิ่นก็ตาม แต่ด้วยความที่ประสบการณ์การต่อยตี ในสนามจริง ของกลุ่มลูกช้างลูกในภพชาตินั้นมีน้อยกว่า กลุ่มของนักเรียนอันธพาลท้องถิ่น จนเรียกได้ว่าเทียบชั้นกันไม่ได้เลย เพราะนั้นเขาอันธพาลเป็นประจำ เมื่อเป็นเช่นนี้เนี่ย จึงทำให้กลุ่มของลูกช้างลูก เป็นฝ่ายที่โดนอัด มากกว่าได้อัด ซึ่งก็ส่งผลทำให้ทั้งลูกช้างลูกและเพื่อนๆในกลุ่มของเขา ต่างก็ได้รับบาดเจ็บ และก็พากันวิ่งหนี แยกย้ายเอาตัวรอดกลับมาที่หมู่บ้านของพวกเขา อย่างหัวซุกหัวซุนกันเลยทีเดียว และในขณะที่กลุ่มของลูกช้างลูกในภพชาตินั้น กำลังวิ่งหนีเอาตัวรอด และแยกย้าย กลับบ้านไปกันอยู่นั่นเอง ด้วยความมึนเมาในฤทธิ์ของสุรา จึงทำให้เพื่อนของลูกช้างลูกในภพชาตินั้นคนหนึ่ง เกิดวิ่งเสียหลัก และก็ลื่นถลายตกลงไปข้างทาง จนเป็นผลทำให้เพื่อนคนนั้นได้รับบาดเจ็บเป็นอย่างมาก และเมื่อเพื่อนๆคนอื่นในกลุ่มลูกช้างลูกในภพชาตินั้น เห็นเพื่อนคนนั้นลื่นถลายตกลงไปข้างทางเช่นนั้น พวกเขาจึงได้รีบวิ่งตามกลับไปช่วย แล้วก็หามเพื่อนคนนั้นกลับไปส่งที่บ้านของเขา ซึ่งณช่วงเวลานั้น ลูกช้างลูกในภพชาตินั้น กำลังวิ่งหนีกลับบ้านไปอีกทางหนึ่ง จึงทำให้ตัวเขาไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ครั้งนี้ด้วย ในวันต่อมา ลูกช้างลูกในภพชาตินั้นก็ได้นัดเจอกับพรรคพวก หรือเพื่อนๆของเขา และเมื่อสมาชิกทุกคนในกลุ่ม เริ่มทยอยกันมาจนเกือบจะพร้อมหน้าพร้อมตากันแล้ว แต่ละคนก็เริ่มอัปเดตข้อมูลหรือเล่าถึงเหตุการณ์ ที่เกิดขึ้นเมื่อคืน และเมื่อลูกช้างตัวลูกในภพชาตินั้น ได้ทราบว่า มีเพื่อนในกลุ่มคนหนึ่งได้รับบาดเจ็บ จากการถูกพวกนักเลงอันธพาลเหล่านั้นอัดเข้าเนอะ และก็ประสบอุบัติเหตุลื่นไถลตกลงไปข้างทางในตอนที่วิ่งหนีกลับมาบ้าน จนเพื่อนๆคนอื่นต้องช่วยกันหามกลับมาส่งที่บ้านแล้ว ความโกรธแค้นพวกนักเลงอันธพาลเหล่านั้น ก็ได้ครุกรุ่นและก็ทวีความรุนแรงขึ้นมาภายในใจ ของลูกชายของลูกในภพชาตินั้นเป็นอย่างมาก และในที่สุดด้วยความโกรธแค้น ที่ลูกชายลูกในภพชาตินั้นมีต่อพวกนักเลงอันธพาล อย่างสุดๆนี่เอง จึงทำให้ตัวเขาเริ่มคิดวางแผน ที่จะจัดการและสั่งสอนพวกนักเลงอันธพาลเหล่านั้นให้หลาบจำ สำหรับแผนการที่ลูกชายลูกในภพชาตินั้น ได้วางเอาไว้ก็คือ ลูกชายลูกได้นัดแนะให้เพื่อนๆทุกคนในกลุ่ม นัดหมายให้คุณพ่อคุณแม่ของแต่ละคน ยกเว้นของตัวเอง อย่ายกเว้นคุณพ่อคุณแม่ของตัวเองเนี่ยจะ มาฟังเรื่องราวที่เกิดขึ้น โดย เรื่องราวที่จะเล่านี้ก็เป็นเรื่องราวที่ลูกชายของตัวลูก ได้ภพชาตินั้น ได้เมค หรือสร้างเรื่องขึ้นมาใหม่ ในทำนองที่ว่า ในคืนวันที่เกิดเหตุทะเลาะวิวาท ในจากกลุ่มของพวก ลูกชายลูก จะถูกกลุ่มนักเลงอันธพาลในต่างหมู่บ้าน รุมทำร้ายจนบาดเจ็บแล้ว พวกกลุ่มนักเลงอันธพาลยังได้ปล้นเอาทรัพย์สินเงินทอง และของมีค่าในตัวลูกช้างลูกไปจนหมดอีกด้วย คือมีทั้ง จริงเจ็ดเทสสามอะไรเงี้ยผสมผสานตามทันไหมจ๊ะ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วเนี่ย ของมีค่าในตัวลูกช้างลูกก็ไม่ได้หายไปไหน แต่เพราะตัวเขาได้นำของมีค่าของตัวเขาไปขายเนี่ย ไม่ได้หายนะจ๊ะเอาไปขายแล้วก็เอาเงินมาแจกจ่ายและเลี้ยงเพื่อนๆ ที่เป็นคนพากลุ่มนี้ไปจนหมดแล้วนั่นเอง และเมื่อคุณพ่อคุณแม่ของเพื่อนๆทุกคน เข้าใจตรงกันตามนี้แล้ว ลูกชายตัวลูกกับกลุ่มเพื่อนๆในภพชาตินั้น จึงเอาเรื่องที่ตัวเขาได้แต่งขึ้นหรือแม็กขึ้นมานี้เนี่ย มาเล่าให้กับตัวลูกผู้เป็นแม่ในภพชาตินั้นได้ฟัง มาเล่าให้แม่เขาฟังนะในภพชาตินั้นนะจ๊ะ ทันทีที่ตัวลูก หรือคุณแม่ในภพชาตินั้น ได้ฟังเรื่องราวความโชคร้าย ที่ลูกชายตัวลูกและเพื่อนๆเขาได้ถูกพวกนักเลงอันธพาล ต่างหมู่บ้านรุมทำร้ายเอาแล้ว แต่ความที่ตัวลูกยังไม่ได้พิจารณาและไตร่ตรองถึงเหตุการณ์ต่างๆ ให้ละเอียดถี่ถ้วน โดยเหตุนี้เองจึงทำให้ตัวลูกได้ภพชาตินั้น หลงเชื่อ ในเรื่องราวที่ลูกชายตัวลูกได้เมคหรือแต่งขึ้นมาอย่างสนิทใจ ส่วนว่าเมื่อตัวลูกได้หลงเชื่อ เรื่องราวดังกล่าวอย่างสนิทใจแล้ว เหตุการณ์ต่อไปจะเป็นอย่างไร และแผนการของลูกชายลูกในภพชาตินั้น ที่คิดจะแก้แค้นพวกนักเลงอันธพาลจะสำเร็จหรือไม่อย่างไรนั้น เราก็คงจะต้องมาติดตามกันต่อในตอนต่อไปนะจ๊ะ